เอาละครับผมสวัสดีครับก่อนที่ทุกคนจะเริ่มทำตามคลิปนี้นะให้คุณกลับไปดูคลิปที่ผม แปะรูปไว้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะแปะไว้ที่ description นะฮะต้องไปทำ quest ตรงนั้นก่อนเพื่อดำเนินการ quest นี้ครับผมนะฮะซึ่งแน่นอนฮะหากเราทำเสร็จแล้วจะได้ความผู้ผิดได้ achievement ทั้ง2ตัวไปเลยนะฮะเพราะงั้นไปทำ quest อีก quest หนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดำเนิน quest นี้ต่อนะฮะเพราะมันเป็น quest ที่น่าจะต่อกันเลยนะครับผมนะฮะ